สวัสดีจ้า ร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้มเคหะบางพลีสมุทรปราการ สวัสดีตอนเช้า เช้าวันพฤหัส วันนี้จะมาตัดเล็บขบ จะมาลงคลิปตัดเล็บขบให้เพื่อนๆดูกัน สำหรับของลูกค้าคนนี้ก็จะเป็นทั้งเล็บทั้งหนังเลยเพื่อนๆ ลูกค้าตัดมาเองไง เขาบอกว่ากรรไกรมันไม่ค่อยคม พอตัดแล้วมันเหลือมุมเสร็จแล้วมันไปโดนหนังไงเพื่อนๆ มันปวดหนัง ทำไมเรารู้ถึงว่ามันปวดหนังเพื่อนๆ เราโดนแทบไม่ได้เลย และตอนตอนที่เรางัดอะ ตอนที่เรางัดลูกค้า เอาเล็บออกแล้วอะ เขาบอกว่าเวลาที่เราจะไปโดนหนังอะ ก้อนหนังอะ เขาบอกมันปวดมากเลย อืม จริงๆมันไม่ได้แรง แต่ว่าแค่โดนอะ มันก็ปวดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลยเพื่อนๆ อันนี้เราจะงัดเล็บออกก่อนเพื่อนๆ ลูกค้าแบบพอเราเอาอะไรไปโดนเนี่ยเขาก็จะแบบสะดุ้งสะดุ้งเหมือนเจ็บอะเพื่อนๆ เนี่ยนี่เล็บ อันนี้เราตัดเล็บออกมาแล้วแต่หนังยังไม่ออกมาเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวหนังตัวนี้เลยลูกค้าที่บอกว่า แค่เราโดนอะ แค่เราใช้ปลายกรรไกรหรืออะไรไปโดนนิดเดียวมันก็ปวดมากเลย ไอ้ตัวเนี้ยที่มันทำให้ปวดอันนี้เราพอเล็บมันออกแล้วมันก็จะดึงขึ้นง่ายเพื่อนๆ พอเล็บมันไปกดไว้ไง เนี่ยหนัง อืม พอตัวนี้ออกปุ๊บลูกค้าบอกโล่ง มันจะรู้สึกโล่งทันทีเพื่อนๆ ถ้าคนที่ปวดมากๆอ่ะ อืม เวลา แต่ว่ามันจะทรมานหน่อยตอนที่เรา ที่เราจะงัดมันอ่ะ พอขบหนังบอก บอก จะบอกตลอดว่ามันเป็นอะไรที่ปวดมากถ้าเราไปตัดมันแล้วไปโดนมันแล้วไม่เอามันออก หรือมันคาอยู่หรืออะไรก็ตามมันเป็นมันจะปวดมาก แล้วมันปวดตลอดเวลานั้นปวดตุ๊บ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  มันไม่เหมือนปวดเล็บ เหมือนเล็บขบเลยบางทีถ้าเราไปใส่รองเท้าบีบไปโดนมันถึงจะเจ็บใช่ไหม แต่หนังนี่คือมันปวด ปวดอยู่ตลอดเวลาไง อืมอันนี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆออกหมดแล้ว ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเราด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะใส่ยา อันนี้เราจะแบบว่าเหมือนกับซับ น้ำเหลืองซับเลือดที่มันติดติดอยู่ตามข้างในออกมาก่อน แล้วเราจะใส่ยา คนไหนที่เป็นเข็ดทุกคนนะเพื่อนๆขบหนังเนี่ยมันปวด อันนี้เป็นยายาตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือนฆ่าเชื้อแล้วก็ ลดการอักเสบเพื่อนๆ เวลาเราใส่เราต้องเอาสำลียัดเพราะว่าให้มันไปถึงแผลข้างในไงเพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมเวลาที่ เราใส่อะถ้าเราไม่ยัดลงไปมันก็จะไม่ถึงแผลไง ถ้าอย่างเป็นเบตาดีนเนี่ยมันเป็นน้ำใช่ไหมมันหยอดปุ๊บมันก็จะไหลเข้าไปข้างในเลยแต่อันนี้มันต้องใช้สำลี ม้วนเล็กๆแล้วก็ยัดยัดยัดเพื่อให้ให้ยามันเข้าไปถึงข้างในเล็บ อันนี้ก็น่าจะประมาณสองวันสามวันแผลน่าจะหายเพื่อนๆเพราะเราไม่ได้งัดเยอะไอ้ที่มันเจ็บคือมันเจ็บแผลเจ็บหนัง อืม แต่แผลไม่ได้งัดอะไรมากมาย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใครสนใจทำเล็บตัดหนังตัดเล็บขบก็แวะมาได้นะจ๊ะเคหะบางพลีซอยฝเก้าสมุทรปราการเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า